สวัสดีครับ มาต่อกันนะครับสำหรับแนวทางในการเก็บ Platinum Trophy เกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ ก็ชวนกันเล่นเก็บแพลตนะครับ เล่นไปคุยไปสบายๆนะครับ ตอนที่แล้วเราได้ดาบไร้คาดมาแล้วนะครับ จากองค์หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยเพื่อดำเนิน quest กันนิดนึงนะครับ
あなたはな、なりゅすまみすめばしまほふすみばおてほ。
รับข้าวจากองค์หญิง
これは。
はい、お米はかめば。
เดี๋ยวข้าวนี่จะต้องใช้ทำ quest ด้วยนะครับ
巫女のしようこそ。すみまお米また。すみまお米がまた。さようなら。あなたの行く。
นิดหน่อย เดี๋ยวผมลองกลับไปคุยกับองค์หญิงอีกทีนะครับ ว่ายังมี quest อะไรให้คุยต่ออีกหรือเปล่า
巫女のしようこそ。
โอเคไม่มี
すみまお米がまた。さようなら。巫女の忍びよ。あなたの行く末に。
quest อะไรนะครับตอนนี้ ก็ยังมีพื้นที่บริเวณวัดอีกนิดหน่อยนะครับ ที่เรายังไม่ได้สำรวจ ตรงนี้มี item หรือเปล่า ยาลูกกร แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางไปเปิด เป็น shortcut ไปในอารามหลักนะครับ ก็เดี๋ยวเราสำรวจพื้นที่อีกนิดนึงนะครับ ที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจนะครับในวัดก็คือตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้มานะครับ นี่ก็คือทางที่ไปเชื่อมกับด้านหน้า ตรงนี้มันโดดมาจากอีกฝั่งได้นะครับ ก็โดดฟันแล้วนะครับไอ้พวกตะขาบพวกนี้ ระวังมันขว้างไฟใส่นะครับ น่ากลัวจัง มืด โดดฟันเอานะครับ ตรงนี้มีเอาเจ้าอาวาสที่ตายไปแล้วนะครับ ผู้ก่อตั้งวัด อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือทางไปเอา คัมภีร์มวยวัดนะครับ กิ้งก่า อยู่ตรงนี้นะครับ คัมภีร์มวยวัดเซ็มโปจิ ก็ หมดแล้วนะครับ พื้นที่รอบวัด ไปมาเคลียร์กันมาหมดแล้ว ตรงนี้ก็คือทางที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่ามันกระโดดไปฝั่งตรงข้ามได้ ต้องเรากระโดดดีๆ ก็ เดี๋ยวกลับไปคุยกับองค์ชายกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดำเนิน quest ต่อ ในวัดเราก็เคลียร์หมดแล้ว
お主、
はい。
白、
床酒。
つまり、
はい。春にです。枯れてし
何。
枝花どこ。
จะเลี้ยงเหล้าเอมาก็ได้นะครับ เอมาก็จะเล่านู่นเล่านี่ให้ฟัง
ではまた。
ก็มาหาองค์ชายกันต่อครับ เพื่อให้ quest ดำเนินต่อไป
エマ、
おう。
そうですが、
そう。
です、何も、
うん。
うん。
失われた持ち先に。
行。
狼。
不思議に、
それ、
はい、
オチの。
先法寺のその末にそれが。
偽りの竜。待て。
はい、多くの御。
千狼よ。源、
はい。
落ち谷林言葉のまともな。
ก็เดี๋ยวไปตามหาดอกไม้กับหินกันต่อนะครับ
でござる。
これは源の
はい。
後期をだが、
足な。
อันนี้หมายถึง
そう、そこの、あるいは、
さぐ。
ああ。
หมู่บ้านมิบุนะครับ
わかり。
思い当たる。
は。
床桜。
はい、です。
うん。
うん。
失われた、持ち去られた先に。
御意。
行くか、狼よ。
は。
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลุย หุบนรกกันนะครับ ก็ไปตรงหอสังเกตการณ์ก่อน เพื่อหาทางลง <laughs> นี่ถ้าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ ผมก็จำทิศไม่ค่อยได้ก็อาศัยขึ้นมาดูข้างบนนี้เอานะครับ ว่าจะลงไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเราต้องไปทางฝั่งศาลเทพงูเผือกนะครับ อันนี้ตรงประตูทางเข้าด้านหน้า เฮ้ย โดดลงมาซัดลึกเลย ศาลเทพงูเผือก น่าจะไปจากทางฝั่งนี้นะครับ ใช่ไหมเนี่ย ตรงนั้นมีไอเทมด้วย ก้อนขี้เถ้า ไม่ใช่ อันนั้นมันทางไปคุกล้าง โอ้ย ต้องมาทางนี้นะครับ อ้าว ไม่ใช่ อันนี้มันคูน้ำ วาร์ปไปตรงไอ้นี่ดีกว่าครับ มาตรงหลุมศพนะครับ ไปทางนี้นะครับ เรายังไม่ได้ไป ทางศาลเทพงูเผือก ตรงนี้ก็มีลิงอยู่เพียบเลยนะครับ ใช้วิธีล็อกเป้านะครับ ล็อกเป้าแล้วก็ปาดาวกระจายไปเลยครับ น่าจะมีอีกนะครับ ลิง หมดแล้วเหรอ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะได้เจอกับ ท่านเทงูรอบสอง นี่ท่านก็ปราบ เงาบาทาอยู่
おう。
これ。
ああ、こやき時に極
うん。
ませ
ให้เราฆ่าเพิ่มนะครับ
極めたませひろ。
เราก็จะได้ อีกคัมภีร์หนึ่งนะครับ เป็นคัมภีร์วิชาดาบอาชินะขั้นสูงอีกนะครับ อันนี้ พัฒนาพลังกายกับพลังโจมตีซะหน่อยนะครับ พลังโจมตี แล้วก็อัพ skill ซะเลยนะครับ skill เหลืออยู่เยอะ อันนี้นะครับ เหลืออีก3ก็ค่อยๆอัพไปนะครับ ยังไงก็ต้องอัพหมดอยู่ดีนะครับ ถ้าจะเอา Platinum ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีไอเทมอะไรละ ตรงนี้ก็ไปได้สองทางนะครับ ซ้ายหรือขวา ผมไปซ้ายก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ครับ ต้องไปขวาก่อนครับ ตรงนี้นะครับที่ไปได้ทั้งซ้ายและขวา ไอ้ทางขวาเนี่ยจะไป ไปสู้กับ ผีหัวขาดอีกด่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายกันก่อน ขุบนรก โอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ข้างล่างไม่น่าจะมีไอเทมอะไรนะครับ โอเค ไม่มีครับ ลงไปเอาไอเทมนิดนึงครับ เม็ดน้ำเต้า โอ้โห โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบตาย โอ้ย เก่งนะครับตัวเนี้ย โอเค ข้างหน้าจะได้เจอกับมินิบอส อีกตัวนะครับ นัยน์ตาอสรพิษ ตรงนี้จะมีแก๊งแรคคูนโดนพวกนี้ฆ่าอยู่คนหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปปราบมินิบอสกันครับ ก็โดดมาทางนี้นะครับ ระวังปืนด้วยนะครับ นี่ครับมินิบอส โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โดนยิง โอ้ยโอ้ย ตายเลย ไม่เป็นไรเรายังมีพลังชุบชีวิต โอ้ย โอเค หนึ่งชีวิต หนึ่งอัคระติดกันสองตัว เอ้า โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย ขออภัยที่ทำให้เสียเวลานะครับ โดนยิงตกเหว เฮ้ย เงินหายเลย เอาใหม่ มาสู้ฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวโดนปืนใหญ่ตัวอื่นมันฆ่า โอ้โห โดนยิงปืน นี่หลบทัน เอาคุณโดนอีกแล้ว ก็โดดเลยนะทำไมโดนเนี่ย โอ้ย มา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  เนี่ยทำไมผมโดดแล้วผมโดนวะ มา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 สู้ตรงนี้ ตรงนู้นแคบ โดดมาไกลๆซะเลย โอ้ย มาสู้ที่ถนัดถนัดหน่อยดิ เนี่ยโดนอีกแล้ว ก็กระโดดแล้วทำไมโดนวะ เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อนพี่ เนี่ยโดนอีกแล้ว อะไรเนี่ย เออ ผมก็ว่าผมกระโดดแล้วนะ ตอนมันขึ้นอักษรแดงทำไมยังโดนอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ข้างล่างมีไอเทมอยู่นิดหน่อยนะครับ เอามีตัวนี้ด้วยเหรอ ว้ายว้ายว้าย ผมมาเก็บของเฉยๆไปทางไหนอะเนี่ย โอเค มาทางนี้ต่อนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอจบตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเรา ลุยพวกแก๊ง ในตาสรพิษที่ยิงปืนใหญ่มารัวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลุยไปทางข้างหน้าต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ